ครับเพื่อนๆดูตรงที่วงข้างล่างนะครับไอ้บะหมี่ยี่ห้อนี้นะครับมันมาจากประเทศไทยนะครับแล้วก็มีอินฟูเขมรซึ่งไม่รู้4รู้8นะครับ มาทำรีวิวนะครับว่าจะซื้อของนะครับอุ้ย มาม่า เอ๊จะซื้อดีป่าวะแต่ว่ามาม่าเนี่ยมันทำเอาเงินพวกเสี่ยมันก็เอาเงินมาทำลายประเทศเรานะเนี่ย ทำให้ประเทศเราเป็นขอทานนะครับซึ่งเป็นกันตั้งแต่รากเหง้าแล้วเราทำให้เราต้องมาเป็นนะครับทำลายวัดวาอารามเราโอ้ยฉันกินไม่ลงหรอกของเสียม ฉันไม่เอาละมาม่าลาจากกันที ของเสียมฉันไม่กินหรอกเอาไปนี่ต้องมาม่านี่สิ ของเขมรแท้นะครับแน่นอนนี่ยี่ห้อนี้ของเขมรแท้นี่ แน่นอนของเรานะครับไปถึงบ้านแล้วแกะดูนะครับ <laughs> ถึงบ้านแล้วแกะดู นะครับยี่ห้อนี้เห็นไหมฮะชัดๆเลยนะครับที่ดูตอนคลิปนะครับ <laughs> ข้างในเห็นซองสีเหลืองเราก็มั่นใจเลยนะครับโอ้ชัดเลยนะครับ ชัดเจน นี่นะครับชัดเจนนี่นะครับมาม่ารสหมูสับนะครับโอ้ยเต็ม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  อีดอก โง่แล้วเงิบอีกนะครับ นะครับไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยนะครับเรียนน้อยก็อย่างเงี้ยแหละครับ นะครับเต็มเต็มครับ รสหมูสับนะครับ ทำไงอะ ครับโอ้คนไทยก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะทำกันเองนะครับนี่แหละครับเจ้าของผลิตภัณฑ์คือเสี่ยมนี่แหละครับ <laughs> รูปภาพจากบะหมี่นะครับที่ก็จะเนี่ยครับทำมาต่อต้านเสี่ยมนะครับอ่ะขอเรื่องก่อนนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เมื่อเหม็นทำคอนเทนต์ทั้งเงิบและโง่ในเวลาเดียวกันเป็นไงครับไม่รู้สี่รู้แปดไม่หาข้อมูลคนไม่มีความรู้ทำอะไรก็อย่างเงี้ยครับโชว์ตลอดนะครับแหมโป๊ะตลอดเดี๋ยวฟังคอมเมนต์กันดีกว่าน่าจะมันนะครับนี่ไงครับ คอมเมนต์บอกว่ามีแต่หมา <laughs> ที่แดกของหมาเสียนี่ไงหมา <laughs> หมาหรือควายเนี่ยกูไม่รู้นะครับควายหรือเหี้ยก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นังแดงเงี้ยนะครับต่อนะครับ กู ไปว่าท่านผู้นำได้ยังไงเขาเป็นสมเด็จนะครับ <coughs> หมาหรือควายนั่นไงนะครับหมาหรือควายผมว่าไม่ใช่ควายหรือเหี้ยนะครับ แต่พ่อมันแดกนะครับนะครับต่อไป <laughs> แต่พ่อมันแดกนะครับชอบอะสิชอบทำอะไรเงิบๆอย่างเงี้ยนะฮะ ฟาง ฟางก็หรูแล้วมั้งแดกฟางไปนะครับข้าวต้มเกลืออย่างเงี้ยนะครับ กินไปซะประมาณนี้อาหารจะไปแดกอะไรดีๆเลยนะครับของที่มันมีอย.จะไปแดกพวกเนี้ย นะครับให้มันกินของประเทศมันนะครับได้เป็นโรคตับโรคไตกันเข้าไปนะครับ พอจบคอนเทนต์ก็ซื้อเหมือนเดิม กูว่างั้นแหละครับอีพวกนี้ก็ทำต่อหน้ากล้องนะครับถึงเวลาก็ซื้อเหมือนเดิมของมันดีจริงมันนี้มันไม่เอาของไทยไปขายหรอกนะครับ มันเขียนว่า ขวดใหญ่รสชาติเฮีย มัน นี่มันแดกเป็นอาหารหลักเลยเหรอไตที่หายหมดนะครับโซเดียมอย่างเยอะนะครับใช่ครับเห็นซื้อแต่มาม่าปลากระป๋องเนี่ยฮิตจังเลยนะครับ ซื้อประมาณนี้นะครับแล้วผงชูรสนะครับคาแมฟู้ดนี่ไงเก็บหมาไปแดกแล้วนะครับ ประเทศนี้นะครับ ก็ไม่มีอาหารเขมรแท้ๆก็ไม่มีหมาพวกหมาปิ้งหมาย่างอะไรพวกนี้นะครับ ใครอ่านไม่ออกเดี๋ยวเราอ่านให้นะครับมาม่าเขมรมันชื่อย่อทรพี <laughs> ก็สมควรแล้วตรงกับ DNA มานะครับ เลี้ยงไม่เชื่องนะครับทำดีด้วยไม่ได้เลวใส่ตลอดนะครับประเทศที่ทำอะไรไม่เป็นเลยใช่ครับเป็นดิหลอกลวงเข้าไปหลอกลวงกันมานะครับเอามาม่าไปยัดเป็นแค่กล่องนอกแต่ข้างในก็เป็นมาม่าไทยเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้มันก็เชื่อเนาะนะครับประเทศมันเรียน2 ชั่วโมงเอาเลยมากนะครับ เรื่องของมึงเธอกูต้องเดือดร้อนตรงไหนวะใช่ครับมึงเสียตังค์มึงจะซื้ออะไรก็เรื่องของมึงคนไทยจะซื้ออะไรเขาก็ต้องไปเสือกกันนะครับ ค่าละเมิดลิขสิทธิ์มันแพงเขามีปัญญาจ่ายหรอกนะครับโอ้ยไปฟ้องมันประเทศเฮียนี่ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นแหละนะครับ ต้องมามีรูป F6 นี่นะครับ กินแล้วได้กลายเป็นปุ๋ยนะครับบำรุงรากบำรุงใบบำรุงดอกเลยนะครับ กินแล้วได้กลายเป็นปุ๋ยนะครับแถวชายแดนกินกันเยอะนะครับ ปล่อยไปนะครับ ต่อมา มาม่าไทยคงจะเป็นอาหารที่หรูหราของเขาใช่ครับเขาบอกว่าได้ยินแบบเป็นเรื่องราวนะครับเพราะว่าเขาว่าปลากระป๋องไทยเนี่ยคือแบบไปตั้งโต๊ะจีนแถวเขมรแถวบ้านนอกเนี่ยต้องเอาปลากระป๋องไทยเนี่ยวางบนโต๊ะแบบห้ามแกะเลยนะให้รู้เลยว่าของไทยแท้ๆมันมามันแบบมันดีเลิศมากอะนะครับแต่ของไทยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ บางคนนี้แบบเรื่องของมึงจ้า จัดง่าวนะครับ ครับ เดี๋ยวน้อยกันเงี้ยนะครับเหมือนบอกว่ามีแต่หมาเท่านั้น ที่กินมาม่าเสียมนะครับมึงก็ดูเอาแล้วกัน หมาหรือเฮียนะครับ นะครับนั่นนะครับกระป๋องเหลืองๆชอบนักนะครับ มีแรงไปตีกงตีกอล์ฟสร้างภาพนะครับที่ไหนได้ป่วยกระสอบกระแสแล้วนะครับ เพราะ DNA เขาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับอยู่ไม่นานนะครับ ก็เลยรีบสร้างเรื่องสร้างราวให้ลูกชายนะครับเป็นใหญ่เป็นโต สรุปสินค้าภาษาเขมรแต่ของไทยเหมือนเดิมใช่ครับเขมรยัดไส้ครับยัดไส้ไปเต็มกล่องเลยนะครับ ไม่มีทางเลือกเลยนะครับ <laughs> มาม่าไทยทั้งนั้นนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็เปลี่ยนกล่องแปะสติกเกอร์ทับนะครับ เจ๋งนะครับนี่ไงอีนี่ไงนะครับแต่ผมก็จะทำคลิปไว้แหละแต่เห็นคนทำเยอะแล้วก็เลยทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเดี๋ยวไปทับลายกันนะครับไม่ค่อยชอบทำตามคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวจะเป็นผู้ตามแล้วก็เป็นผู้นำทำอะไรที่มันแตกต่างหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับมันก็ไปปิดคือคนญี่ปุ่นเขาจะแดกอาหารเขมรเหรอเขาก็คงไม่แดกหรอกนะครับอาหารไทยอาหาร เวียดนามเขายังพอรู้จักแต่ประเทศมึงไม่มีเหี้ยอะไรก็ไปก๊อปเข้ามาแล้วก็อ้างเป็นของตัวเอง ใครก็จะไปแดกนะครับแต่ก็อวดจังเลยมาเป็นลูกจ้างประเทศไทยนะครับมาเป็นลูกมือเขาพอทำเป็นหน่อยก็ทำไปแบบโอ้ต้นตำรับอีเวนนะครับเขาให้ความรู้ให้วิชาให้แบบว่าให้ความรู้ในการทำมาหากินก็เสือกเนรคุณเขามันก็ไปไม่รอดหรอกครับยังไงมึงก็ไม่ใช่ต้นตำรับนะครับไอ้พวกเนี้ย เนี่ยแหละครับเนรคุณนะครับอยู่ใน DNA นะครับมีแต่คนหัวเราะนะครับ ที่สำคัญ ขายได้แพงกว่าด้วยเขมรฉลาดมากใช่ครับเอาไปเปลี่ยนกล่องมือแป๊บหนึ่งนะครับก็อัพราคาขึ้นไปของเขมรก็ขายได้แพงขึ้นนะครับ ต่อมาครับบอกชอบอันนี้มากนะครับ นี่ครับอ๋อทำเป็นเททิ้งนะครับทำคลิปเสร็จนะครับวิ่งไปเก็บกันใหญ่นะครับไงมันก็ต้องแดกนะครับเงินเดือน ไม่ได้เยอะเลยนะครับ เสือกทำ ปีกาช่างมันเถอะครับคนประเทศนี้ <laughs> ไม่กินข้าวข้าวมันแพง <laughs> นะครับ โคตรควายเลยใช่ครับ บอกถ้าไทยตัดทุกอย่างอย่าง 100% นะป่านนี้เขมรมันเข้า ICU ไปแล้วนะครับแต่นี้ก็รอครับถ้าเปิดเขตมาไหนมารักษากันลืมอ่ะนะครับแถวนี้แถวชายแดนก็นอนรอกันเกลื่อนไปหมดแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้กันเพื่อนๆครับ คนประเทศนี้ก็มีอะไรโป๊ะๆให้เรามาจับทำให้ได้ อะไรนะให้ได้ผ่อนคลายอารมณ์ให้ได้ขำที่เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับอ่ะตอนนี้นะครับสวัสดีครับ